ก็คิดว่าเราเสียเวลากับเรื่องที่มันไม่เป็นสาระมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะเอ่ออยากก็อยากให้สังคมเนี่ยเอ่อ ก้าวข้ามเรื่องของการการการปรับคอรอมอแล้วมาโฟกัสเรื่องที่ใหญ่กว่าเรื่องที่สำคัญกว่านะคะมีอีกหลายเรื่องที่ตอนนี้เนี่ยกำลังรุมเร้าเราอยู่นะคะไม่ใช่แค่ปัญหาความขัดแย้งภายในรัฐบาลเนาะซึ่งมันเล็กกว่าปัญหาการเมือง ทั้งหมดอีกด้วยซ้ำไปนะคะยิ่งยิ่งเราให้ความสนใจ นะคะมันก็จะยิ่งมีกระแสปั่นอะไรต่างๆว่าตกลงขอคืนได้ไม่ขอคืนคืนไม่ได้คนนั้นฝ่ายค้านคนนี้มาเป็นฝ่ายรัฐบาลแบบนี้มันไม่จบนะคะแล้วก็ก็เรียกร้องไปทางรัฐบาลว่าก็จบเรื่องนี้สักทีมีอีกหลายเรื่องที่เรายังรอรัฐบาลให้ตัดสินใจอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นเนี่ยค่ะเรื่องเรื่องสำคัญสำคัญที่จะเกิดขึ้นกับรัฐวิสาหกิจนะคะที่กระทรวงการคลังถือหุ้นอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างบริษัทท่าอากาศยานไทยนะคะปัญหาเศรษฐกิจที่อาจจะตามมาจากการที่มีการปะทะกันนะคะท่าทีของทั้งสองฝั่งทั้งไทยกัมพูชานะคะเราต้องการสมาธิจากทางฝั่งของรัฐบาลนะคะมากกว่าการที่จะปรับคอรอมอซึ่งไม่รู้ว่าปรับไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้ปากท้องของประชาชนดีขึ้น